สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะแก๋งหอยใส่กะทินะเจ้า เฮาก็มาเก็บใบชะพลูนะเจ้า แล้วก็ใบผักชีฝรั่งนะเจ้า จะแก๋งหอยใส่กะทิเนาะ มาดูแม่เตรียมวัตถุดิบกั๋นเลยนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักเฮาเนาะ หอยจุ๊บหรือหอยจูบเฮานี่แหละเจ้า ตัดก้นเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า มาตั้งกระทะใส่น้ำลงไป รอน้ำเดือดนะเจ้า เอาหอยลงไปลวกนะเจ้า ลวกพอประมาณเนาะ ลวกเสร็จแล้วเฮาก็จะพักหื้อเย็นเนาะ แล้วจะแกะไอ้หน้ากาบหรือว่ากาบหอยออกนะเจ้า หรือว่าฝาหอยเนาะ เฮาจะบ่แก๋งทั้งฝานะเจ้า ก็เอาเหล็กแหลมๆ หรือไม้แหลมๆ ก็ได้นะเจ้า มากระแทะออกนะ พอเฮาลวกเสร็จแล้วมันจะแคะง่ายนะเจ้า เอาฝาออกไปเนาะ อันนี้ก็มาดูวิธีทำนะเจ้า วิธีแก๋งเนาะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปนะเจ้า หั่นตะไคร้ใส่ลงไปเลย กลิ่นจะได้หอมๆ นะเจ้า อ้าว ตามด้วยพริกแกงนะเจ้า เป๋นพริกแกงเมืองนะเจ้า พริกแกงเมือง พริกแกงเหนือเฮา หรือพริกแกงธรรมดาเฮานี่แหละเจ้า อ้าว ปรุงรสด้วยผงนัวนะเจ้า ใส่นักแซ่บนัก ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยผงชูรสนะเจ้า น้ำเดือดดีแล้ว ใส่หอยลงไปนะเจ้า ตามด้วยน้ำกะทินะเจ้า แก๋งหอยใส่กะทิเนาะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะเจ้า อ้าว มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตั้งทิ้งไว้สักกำนึ่งนะเจ้า มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า ถ้าได้ที่เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ข้าวคั่วนะเจ้า โรยพอประมาณนะเจ้า บ่โรยแบบจ๋นข้าวคั่วนัวนะเจ้า เอาโรยแบบประมาณพอคลุกคลิกนะเจ้า พอหื้อน้ำมันนัว มันนัวนะเจ้า อันนี้สูตรของแม่เนาะ อ่า สุดท้ายท้ายสุดนะเจ้า ผักชีฝรั่งนะเจ้า กับไอ้ใบชะพลูนะเจ้า แก๋งหอยนี่ขาดบ่ได้เลยนะเจ้า ใส่ไปเลยนะเจ้า ผักชีฝรั่งกับใบชะพลู แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า แก๋งหอยใส่กะทินะเจ้า หรือว่าแก๋งกะทิหอยเนาะ แล้วแต่ใผเรียกนะเจ้า อันนี้ก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้เนาะ ใผมักใผชอบก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า อ่า แก๋งหอยใส่กะทินะเจ้า ฮ้อนๆ พร้อมเสิร์ฟ